สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ คุณผู้ชม แล้วก็สวัสดีชาวคอกาแฟทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ ในป่ากาแฟนะครับ วันนี้จะมา เก็บกาแฟนะครับ เมล็ดกาแฟนะครับ ไม่ได้เก็บจากต้นนะครับ แต่วันนี้จะมาเก็บกาแฟขี้นะครับ ไม่ใช่กาแฟขี้ชะมด ไม่ใช่กาแฟขี้ช้างนะครับ แต่เป็นกาแฟขี้ซากนกนะครับ ก็คือ เมล็ดกาแฟสดนี่นะครับ ที่ นกกินนะครับ กินเปลือกแล้วก็ไขเมล็ด เมล็ดก็ร่วงลงมานะครับ บนพื้นนี่นะครับ ใต้ต้นกาแฟนี่นะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเก็บส่วนนั้นนะครับ แล้วก็จะเอาไปทำกาแฟดื่มกันครับ ตามไปดูเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นเมล็ดกาแฟแบบนี้นะครับ เนี่ยตกตามพื้นนี่นะครับ เราก็ เก็บตรงนี้แหละครับ อันนี้บางบางเมล็ดนะครับ ดูครับ ร่วงร่วงลงมาก็ จะเป็นต้นกล้ากาแฟออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ กล้ากาแฟนะครับ ดูครับ เกิดจาก เมล็ดที่นกกินแล้วก็ร่วงจากต้นนี่นะครับ ก็นานเข้านานเข้าก็จะกลายเป็นต้นกล้าแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปเพาะปลูกที่ไหนครับ แบบนี้ก็สบายเลยครับ ก็เอาเอาจากกล้าตรงนี้แหละครับ ไปปลูกครับ เมื่อเก็บเมล็ดกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เราก็คัดแยกเอาเศษใบไม้ เศษดิน เศษกิ่งไม้เล็กๆออกนะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับ โดยเราไม่ต้องเอาเมล็ดกาแฟไปล้างน้ำนะครับ เพื่อที่ให้ได้รสชาติกาแฟแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็คัดแยกเอาฝุ่นเอา เศษดินนะครับ เมล็ดกาแฟที่ได้จากขี้ซากนกนะครับ จะมีลักษณะ เปลือกข้างนอกนะครับ ออกจะออกคล้ำๆดำๆ คล้ายๆเชื้อรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาตากแดดนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ตากไว้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เพื่อให้กาแฟ แห้งเข้าที่นะครับ ตอนนี้ก็กาแฟก็ตากครบนะครับ ห้าวันนะครับ ห้าวันไปเรียบร้อย วันนี้ก็จะเอามาเทาะเปลือกข้างนอกออกนะครับ เปลือกที่เป็น ที่เขาเรียกว่า กะลานะครับ เราจะใช้ นี่ครับครกตำนะครับ ต้องใช้สากที่เป็นไม้นะครับ เราจะไม่ใช้สากหินนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแค่เปลือกข้างนอกออกนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็น วิธีเทาะเปลือกกะลาของกาแฟออกนะครับ ปกติก็จะใช้เครื่องมีเครื่องสีเปลือก ออกนะครับ แต่นี้เราใช้ตำเอานะครับ นี่ก็ ตำเสร็จนะครับ เปลือกก็หลุด หลุดร่วงออกมาจากเมล็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำกันแยกเปลือก ของกาแฟออกจากเมล็ดนะครับ ดูนะครับว่าเราจะใช้วิธีไหน
ไว้ใจสักอย่าง
นี่ครับ นี่ครับเราจะได้ เมล็ดสารกาแฟนะครับที่ เทาะเปลือกออกเรียบร้อยนะครับนี่ครับสะอาดครับ ก็ ต่อไปก็พร้อมที่จะเอาเมล็ดไปคั่วนะครับ วันนี้นะครับใช้ คั่วจาก ฟืนนะครับไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ ก็จะควบคุมอุณหภูมิยากนิดนึงนะครับ วันนี้
Kuala kanya.
จะคั่วแบบเข้มๆนะครับ
Kuala kanya.
เพราะว่าคั่วไว้กินเองนะครับจะชอบแบบเข้มๆนะครับ
Makwa kanya.
นี่ครับ นี้จะเริ่มจับเวลานะครับว่าจะใช้ไปกี่นาทีนะครับตอนนี้ สิบโมงห้าสิบนะครับ ห้าสิบเอ็ดนาทีครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เราจะใช้เวลาคั่วกาแฟทั้งหมด กี่นาทีนะครับ ยิ่งเมล็ดกาแฟ น้อยๆนะครับก็จะ สุกสุกง่ายครับสุกเร็วกว่าที่เราใช้เมล็ดกาแฟเยอะๆนะครับ นี่ครับควันที่ฟุ้งออกมานี่จะหอมกลิ่นกาแฟมากนะครับ นี่ก็สิบโมงห้าสิบหกนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดไปประมาณหกนาทีนะครับห้าหกนาทีครับ
โอ้ยกกันนะครับ
ปกติจะนานกว่านี้ครับ เพราะวันนี้คั่ว
โอ้โห
นิดเดียวนะครับไม่ได้เต็มกระทะนะครับ
วันนี้กาแฟควันครับ
แล้วก็เป็นกระทะเล็กด้วยครับ ดูครับ นี่ครับ กลิ่นหอมฟุ้งเลย
ป้าคุณกุ้ย
อันนี้คือคั่วแบบเข้มนะครับ ก็ดูจากลักษณะแล้วจะ มีเมล็ดแบบคั่วกลางกับเข้มผสมกันอยู่ครับ แต่จุดประสงค์ที่จะคั่วครั้งนี้ครับ จะคั่วแบบเข้มๆนะครับ เอาไว้กินเองนะครับ ดูนะครับ เมล็ดจะออกดำๆนะครับ ดำปีเลยครับ นี้ เราจะไม่ไม่ใช้เครื่องบดนะครับ วันนี้เราจะใช้ ครกนะครับ โคลกโคลกเมล็ดนะครับ เพราะว่าถ้าใช้เครื่องบดเนี่ยมันจะละเอียดเกินไปนะครับ เวลา เวลาเราดริปกาแฟเนี่ย มันจะ มันจะค้างนะครับ มันจะทำให้น้ำขังครับ มันจะลงช้านะครับ คล้ายๆกับโคลนนะครับ โคลนที่มัน อุดอุดท่อน้ำครับ นี้ ใช้ครก แบบนี้ครกมันจะได้เนื้อมันจะหยาบๆนะครับ เวลาเราดิบ น้ำน้ำมันจะไหลลง ไวครับ ดูครับ มันเนื้อมันจะหยาบกว่าแบบที่ใช้เครื่องบดนะครับ
แน่นสวมนะครับกล้วย
ก็ เก็บขวดโหลไว้ ชงกินนะครับ สำหรับกาแฟขี้ซากนกนะครับ วันนี้ก็กรรมวิธีผลิตนะครับ ก็เสร็จไปทุกขั้นตอนแล้วนะครับ เดี๋ยว จะลองมาชงแล้วก็มาลิ้มลองรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
อะไรครับ เป็นมัน มันคืออยู่ป่านไหน ฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็สำหรับเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ทุกๆคนนะครับ
อ่ะอืมอืมอืม
มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามนะครับ ก็
อะไรนะ
เม้นสอบถามใต้คลิปมาได้เลยนะครับ
นี่เลย
แล้วผมจะกลับมาตอบให้นะครับ ก็ยังไงก็
พอกินอยู่ใช่ไหม
ฝากกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกเราชาวดอยด้วยนะครับ
สองอ่ะว่ามานาฬิกาเขาเกิดแกมา
อยู่
เทิงคือดึก ก็กินอีกนิดนึง
เอาไปเลยหมด
สองอ่ะ
อีไซตินเต้กาแฟ
เคยซ่องมาเลย
ส่งคนอย่างเงี้ย ในแป้นนอนโทรศัพท์หรือเปล่า
อืม
เขาลังไปอ่านลงมา
อ๋อ
ไอติม มันรสสีชมพู
เบอร์เก่าวะ
เพื่อเออ
สำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดกระดิ่ง